ทุกคนวันนี้เฟย่าพาทุกคนมารู้จักผ้าใยกัญชงชนิดใหม่เฟย่าพาทุกคนมารู้จักกับบริษัทบูเลนเทคอยู่ที่ท่าดินแดงที่เนี่ยเขามีผ้ามากมายหลายชนิดเลยค่ะเขามีขายหลายแบบมากเลยอัดพลีทก็มีนะคะผ้าลายผ้าพื้นผ้าต่างๆแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เฟย่าสนใจที่นี่ผ้าใยกัญชงชนิดใหม่ที่เฟย่าไม่เคยเห็นมาก่อนเลยก็มีเสื้อสำเร็จรูปที่ตัดโชว์ไว้ด้วยนะคะก็มีผ้ามากมายหลายชนิดเป็นใยกัญชงแบบใหม่ผสมโพลีเอสเตอร์นะเป็นผ้ากัญชงแบบบางสำหรับเอาตัดเสื้อเบลาส์เสื้อใส่สบายๆเหลือเสื้อเชิ้ตใส่ได้จริงและใส่สบายๆกับอากาศบ้านเรามากเลยค่ะสีก็ยังดูเป็นธรรมชาติอยู่เราเอาผ้าชนิดนี้ก่อนที่เราจะตัดเนี่ยไปแช่น้ำยาปรับผ้านุ่มผสมกับน้ำเปล่าผ้าจะนุ่มมากใส่สบายที่เหมือนเฟย่าตัดใส่เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างผ้าที่ทางร้านเนี่ยเขาเอาไว้ให้ลูกค้าดูทางร้านเขาบอกว่าเป็นผ้าใยกัญชงที่เขาทอขึ้นมาเอาไว้ทำปลอกหมอนอันนี้จะหนากว่าที่เฟย่ามาตัดชุดแต่เฟย่าชอบแบบใส่สบายอย่างนี้มากกว่าเหมาะกับอากาศบ้านเราผ้าปักมือละเอียดมากเลยเฟย่าหามาหลายร้านแล้วค่ะแต่ว่าร้านนี้เป็นร้านที่เฟย่าชอบที่สุดคอลเลกชันนี้เนี่ยเฟย่าก็จะเอาเป็นพวกผ้าพื้นของที่บูเลนเทคเอามาผสมกับผ้าปักมือชาวเขาเผ่าม้งจากอำเภอพบพระจังหวัดตาก คอลเลกชันของเฟย่าเนี่ยก็จะเป็นวัยรุ่นสนุกสนานตามสไตล์เฟย่าความพิเศษของร้านบูเลนเทคเนี่ยนะคะเพราะว่าเขาทอจากเส้นใยธรรมชาติครึ่งหนึ่งแล้วผสมกับสารสังเคราะห์ครึ่งหนึ่งที่นี่นะคะก็มีร้านอาหารอยู่ข้างล่างด้วยนะคะเป็นร้านคาเฟ่ถ้าทุกคนมาดูผ้าที่นี่เรียบร้อยแล้วไม่ต้องห่วงเลยค่ะต้องไปทานอาหารข้างนอกเขามีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ข้างล่างที่นี่อร่อยมากค่ะ ที่ร้านเขาจะเน้นอาหารเพื่อสุขภาพก็คืออาหารเกี่ยวกับสุขภาพทั้งหมดก็เป็นอาหารวีแกนหรืออาหารเจเฟย่าชอบสนใจเหมือนกันเพราะเฟย่าเป็นคนที่ไม่ทานเนื้อสัตว์อาทิตย์ละ1 ครั้งนะคะมีทั้งอาหารไทยอาหารฝรั่งทำจากธัญพืชทำจากพืชผักแล้วก็ผลไม้ของไทยทั้งหมดนี่คือบรรยากาศโดยรวมของสถานที่ที่เฟย่าพาทุกคนมาชมนะคะคาเฟ่ชื่อคับราคาเฟ่ส่วนตัวเฟย่าก็จะมีอาหารมังสวิรัติชนิดหนึ่งติดตัวเฟย่าไว้ตลอดเลยเป็นน้ำพริกมังสวิรัติมาดามจอยเฟย่าติดตัวตลอดเวลาเลยค่ะเฟย่าแนะนำนะคะอันเนี้ยอร่อยมากสินค้าเฟย่าทุกชนิดเฟย่าต้องทดลองด้วยตัวเองถ้าไม่อร่อยจริงไม่ดีจริงเฟย่าไม่นำมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักแน่นอนนะถ้าสนใจก็ติดตามเฟย่าด้วยนะคะช่อง TikTok เฟย่าจะมีไลฟ์สดเกี่ยวกับสินค้าของเฟย่าทุกวันศุกร์เวลา 16:46 น.ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ